สวัสดีค่ะอีฟค่ะวันนี้อีฟจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู 3 การทดลองเกี่ยวกับ เจ้าอลูมิเนียมฟอยล์ที่หลายๆคนไม่คาดคิดนะคะส่วนใหญ่เพื่อนๆคิดว่ามันใช้แค่ห่อหุ้มอาหารสำหรับนำเข้าเตาอบแต่วันนี้นะคะอีฟจะพาเพื่อนๆนะคะไปเปิดโลก 3 การทดลองเกี่ยวกับอลูมิเนียมฟอยล์ที่เพื่อนๆไม่คาดคิดมาก่อนค่ะการทดลองที่1นะคะอลูมิเนียมฟอยล์สามารถใช้แทนถ่านก้อนได้ค่ะเอากรรไกรนะคะตัดอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเป็นเส้นๆนะคะตามขนาดที่เราต้องการเลยขนาดที่อีฟตัดประมาณนี้นะคะกะดูขนาดของถ่านก้อนนะคะเพื่อที่จะม้วนเจ้าอลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยแทนถ่านก้อนก้อนนี้นะคะระวังบาดมือนะคะเวลาม้วนบิดๆนะคะให้มีลักษณะคล้ายๆกับถ่านก้อนของเราที่จะมานำไปแทนที่ถ่านก้อนอันปกตินะแบบนี้เราก็นำยัดเข้าไปนะคะ ดันขั้วนี้เข้าไปแล้วก็ นี่ประมาณนี้นะเปิดแอร์นะคะ นี่เห็นถ่านไหมคะถ่านจากอลูมิเนียมค่ะ สังเกตจากใบพัดแล้วก็สีเขียวของสวิตช์ปิดเปิดแอร์นะคะสังเกตไฟนะอีฟจะปิดแอร์ค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟอยล์อลูมิเนียมสามารถใช้แทนถ่านก้อนได้จริงนะคะเคล็ดลับที่2ของฟอยล์อลูมิเนียมคือฟอยล์อลูมิเนียมสามารถใช้แทนเป็นกรวยสำหรับเทของเหลวหรือว่าน้ำในขวดได้ถ้าเราไม่มีกรวยนะคะสำหรับเทน้ำลงไปนะคะลองดูนะว่ามันจะเทได้สะดวกประมาณไหน เราก็จะเห็นน้ำบางส่วนนะคะตกลงไปที่พื้นนะคะตัดฟอยล์อลูมิเนียมมา1แผ่นนะคะแล้วเราก็ห่อนะคะเป็นกรวยสำหรับเทน้ำนะคะ เราก็จะได้กรวยลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยตอนนี้นะคะเราก็จะเอาฟอยล์อลูมิเนียมนะคะมาแทนเป็นกรวยสำหรับเทน้ำนะคะแต่เรามาดูกันนะคะว่ามันจะสะดวกสบายและก็ไม่เลอะแบบไหนจับกรวยให้ดีนะแล้วก็ค่อยๆเทน้ำลงไป นี่ เห็นไหมคะเราก็สามารถเทน้ำลงไปในภาชนะที่เราต้องการโดยไม่มีน้ำเลอะออกมานอกขวดเลยค่ะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะความลับที่3ของอลูมิเนียมนะคะบางครั้งเนี่ยอีฟก็หิวอยากจะกินไข่ทอดไข่ดาวไข่เจียวอะไรประมาณนี้แต่ว่ากระทะที่อีฟมีอยู่ตอนนี้ก็คือกระทะทอดสเต็กซึ่งเวลาที่เราเอาไข่ไปทอดนะคะมันก็จะเป็นรูๆแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเวลาเราแคะหรือว่าเอาไข่ขึ้นมากินเนี่ยมันก็ยากลำบากและที่สำคัญนะมันก็เปิดกระทะด้วยวันนี้อีฟก็เลยจะเสนอเคล็ดลับที่ทอดไข่ไม่เปิดกระทะสะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะก็คือการใช้อลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนำอลูมิเนียมฟอยล์มา1แผ่นนะคะกะขนาดให้เท่ากับกระทะของเรานะบุลงไปบนกระทะของเราแบบนี้ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ นำกระทะของเราไปตั้งไฟพร้อมทอดไข่ค่ะพอกระทะเริ่มร้อนนะคะเราก็ตอกไข่นะคะลงไปทีละฟอง แล้วก็ทอดไข่ตามปกตินะคะ ตอนนี้ไข่แดงของเราก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ดูสิน้องๆ ไม่เปิดกระทะด้านล่างนะ เราจะยกขึ้นมานะคะ เสิร์ฟบนจานของเรา แบบนี้เลย นี่กระทะของพี่อีฟก็สะอาดไม่เปิด เวลาเสิร์ฟนะคะ ก็เสิร์ฟแบบนี้เลย ลองมาชิมฝีมือของพี่อีฟนะ เอาตรงนี้แล้วกันนะคะ เอาไข่แดงทั้งคำเลยแล้วกัน พื้นของอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ ก็ไม่ไหม้แล้วก็ไม่ติดอะไรด้วยนะ ไข่ก็ไม่ติดด้วยนะคะ รสชาติก็คือไข่ดาวทั่วไป ที่สำคัญไม่ต้องใส่น้ำมันและไม่ติดกระทะ ไม่ติดฟอยล์อลูมิเนียมด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปปรับใช้กันได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้อีฟต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า